ไปครับ เตรียมตัวไปกับ R1 วันนี้ทริปสองพี่น้อง ไปกันสองพี่น้องนะครับวันนี้ นามสกุลเดียวกันเป็นญาติกัน เมื่อก่อนเล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็ผมก็ย้ายไปอยู่สุราษฎร์นี่ก็เซียนบิ๊กไบค์ ขี่ R1 เลย เดี๋ยวไปสีคิ้วกันวันนี้ทริปสองพี่น้อง มาครับ โอ้โหไอ้ซ่าน ไปไม่หยอดเลยเหรอวะบนเนิน <laughs> ใครวะ Let's go Let's go ไปกับ R1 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 ไม่มี M นะ R1 ไม่มี M แต่อย่าไปตามตูดแม่งโอ้เห็นดีกระจุยกระจาย อะไร ไม่เสียนวะ Let's go Let's get นะR1 ครับผมนี่ ดูคนขับด้วยตัวเบลอเลย เราไปเอฟเลย <coughs> Let's go รถจะติดหน่อยนะครับผม เราอยู่ลำลูกกา ลำลูกกา ของสองเดี๋ยวเราจะออก ธัญญะ โอ้ยหินน่ะ โอ้ยเสียงยังดัง นะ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  ไปเยือนถิ่นสีคิ้วหน่อยวันนี้ โอเคเลยอ่ะ อยู่กระเป๋าแม่งเยอะติดหลัง ไป ติดหลังไปหน่อย ไปได้หรือเปล่า ฮึบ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  โอ้ยต้องมามุดในกรุงเทพอีกเหรอเนี่ย โอ้โห โอ้ไงรถก็ติด ไอ้ นึกว่าวันเสาร์อาทิตย์นี่จะไม่ติดแล้วนะ ไปหลุดมาข้างนอกแล้วเว้ย ถนนวิภาวดีแล้วกำลังจะออกไปเส้น สระบุรีนะครับ เอาเลยต้น มึงไปขวาเลยกูไปซ้ายอย่างเงี้ย ตามมึงไม่ไหวอ่ะเด่นดีด มันไปไหนแล้ววะ ทำไหนวะ ฮะ มือชา
A few moments later.
ไปต่อครับผมเติมมันเสร็จแล้วไปยาวๆบนถนนซูเปอร์ไฮเวย์ <laughs> เดี๋ยวให้ต้นเขาถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปถ่ายที่โคราชอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้ยพื้นแม่งเงาแวบเลยว่ะ น่ากลัวว่ะ พื้นอย่างงี้ ลื่นแพลด แต่ โอ้โหตามไม่ทันนะ แล้วมันเสียวนะ ไม่ได้ขี่ตั้งนานนะ เหมือนกับต้องใช้สมาธิหน่อยนะเวลาขี่ โอ้โหเอาจริงถนนแม่งอันตรายว่ะเส้นเนี้ยแม่งลองดูเงาแวบเลยอ่ะ คือเงาอ่ะเงาอ่ะถนนแม่งเงาอ่ะ เงานี่คืออะไรอ่ะเงาก็คือลื่นไง บางปะอินแล้วนะจ๊ะ นวนครเลยยัง เนี่ยนวนครฮ่าฮ่า นี่บางปะอินประตูน้ำพระอินนะตรงนี้นะ ทีนี้จะมาฤดูหนาวแล้วจะขี่รถร้อนที่ไป โอ้ย ต้นนะชวนมาตอนบ่ายๆไปเปิดร้านก่อนนะครับเราต้นเขาต้องหาเงินก่อน เปิดร้านมีลูกค้าเข้าเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับมาก็เปิดร้านอีกนะครับ ยูฮูหลุดแล้ว หลุดแล้วจ้า โอ้ยถึงกี่โมงเนี่ยแป๊บเดียวก็ถึงแล้วขี่อย่างงี้ <laughs> ดูนะตอนแรกไม่ได้บอกนะยืนพื้นกันเท่าไหร่อะขี่ตามใจต้นละกัน โอ้โห ถึงไหนเนี่ย บางปะอิน โอ้ยข้างหน้าอะไรวะ R อะไรวะ R3 R1 R15 ไปดิ กักไม่วะ ตาดาดาดาตาดา ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว วังน้อย แฮปเดียวบ่ายสาม บ่ายสามยี่สิบ วังน้อยแล้วนะจ๊ะ ตามไม่ต้นเหนื่อยเว้ย <laughs> เมื่อยเมื่อยเมื่อย เมื่อยฮะเปล่า รถเยอะว่ะทำไมรถมันเยอะจัง เมื่อยหรือเปล่า อาวันนะ <laughs> ไปโคราชนะเว้ย ไปนะเว้ย <laughs> โอ้ อ่า <laughs> เมื่อยเมื่อยเมื่อยหนึ่งหนองแคแล้วครับ น้องแค น้องแค มันเป็นอดีตนะครับ <laughs> หนองแค เออ หินกองแล้ว รถเยอะว่ะทำไมมันรถมันเยอะอย่างเงี้ยท่านผู้ชม ทำไมรถมันเยอะจังวะ หยุดวันหยุดเหรอหยุดหลายวันเหรอกลับต่างจังหวัดเหรอใช่เปล่า สงสัยต้นจะเมื่อยนะ <laughs> หน่วยว่ากลับต่างจังหวัดกันแน่เลยครับหยุดยาวกันเนาะกลับบ้านไปต่างจังหวัดกัน โอ้ยอย่าว่าแต่ต้นเลยกูก็มือชาไอ้เหี้ย ไปพักรถเสร็จแล้วครับไปกันต่อดีกว่า ไปเดี๋ยวเราไปแวะปากช่องนะครับต้นพาไปกินร้านอาหารอะไรสักอย่าง ไปต่อกันครับ ไปแวะปากช่องนะครับ ไปแวะกันต่อ เราก็ไปแวะกันต่อเลยโอ้ย โคราชแข่งคอแล้วแข่งคอแล้ว โอ้ยอากาศเริ่มเย็นแล้วอ่ะ โอ้ยหินดีดอ่ะ โอ้รถเยอะรถเยอะรถเยอะยอมรับเลยรถเยอะวันนี้ รถติดว่ะ บอกตรงเลยนะรถเยอะนะ โอ้ยรถเยอะจังเลยทำไมมันรถเยอะแท้วะ โอ้ยรถพ่วงก็วิ่งแม่งทุกเลนเลยไม่รู้จะไปทางไหนดี ฝนตกก็หวาโคราช อย่านะ ใจเย็นนะ เดี๋ยวนะ I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่โอ้น้ำท่อมขายเต็มเลย ไม่มียา <laughs> ถ้ามียาซื้อไปเลยสักขวดหนึ่งนะ เว้ยรถติดชิบหาย รถติดรถชนด้วย อยู่ไหนละไว้ต้น ไกลละมั้ง โอ้รถติดจังวะ ไอ้ว่าเราขี่มาต่างจังหวัดว่าจะ มาต่างจังหวัดว่าได้แบบเอ้ยหนุกนะเว้ยเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยมาโคราชทั้งทีนะไอ้ฮ่าฮ่าฮ่ามาโคราชเปิดไปเจอรถติด เฮ้ยไปไม่ได้วะเอ้ย โคตรเท่อะหน้ายาวหน้ายาว เฮ้ยข้างหน้ามีกระต่ายด้วยว่ะ โอ้ยโอ้ย ไปเด้ ไปเลยครับ เฮ้ย X-Max ว่ะ ตาตาตาโอ้โอ้กระต่ายกระต่ายหรือหมาจิ้งจอกมากับผัวแน่นอนครับผม ลองมาล่า รถติดชิบหายดูดิครับผมรถแม่งก็ติด รถแม่งก็ติดอ่ะ เฮ้ย อะไรวะเนี้ย โอ้ลูกโลก ใครเปิดทางให้กูขอบคุณใครเบียดกูด่า ขึ้นตรงไหนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ทับกว้างใช่ปะใช่ปะใช่ปะ เนี่ยพระใหญ่อ่ะพระใหญ่อ่ะ โอ้ยดีเซลดีเซลเฮ้ยวีโก้เว้ย ไปดิ โอ้ ไปเว้ย โอ้ยเด้ง ต้นอยู่ไหนวะโอ้ยอย่าไปนู่นละ รถโคตรติดอ่ะ โอ้ยมดเยอะจังวะไอ้ต้นไปไหนวะเนี่ย ไหนวะไอ้ต้น รถเยอะยิบหาย
กูว่าถนนมันแคบลงว่ะ
ฮะ
ถนนมันแคบลง
เออไม่รถมันเยอะ
เหนื่อยเลยขี่รถเงี้ย
เออ อู้
เมื่อยปะล่ะ
ฮะ
มึงเมื่อยปะล่ะ
นิดหน่อย
นิดหน่อยเหี้ยเลยโอ้ กูหลุดตรงลำตะคองมาไม่ได้นะไอ้ตรงนั้นอะไรที่ทางขึ้นสระบุรี
ไอ อ่า
อะไรวะ
มวกเหล็ก
ไปแล้วบืดบืดบืดไปเลย
กูเห็นแล้วไอ้เหี้ยมึงไม่ตายไม่รอกูเลย เมื่อยยิบหาย
มันขี่ช้าแล้วมันเมื่อย
เออ